ผืนหนึ่งเป็นสีแดงนะครับ ออกโทนสีแดงทั้งหัวเชิง ทั้งหัวผ้าเชิงผ้าสีแดงหมดเลย ดังแป๋นเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นลายประกอบกันก็คือลายตุมไรหรือตำไรที่แปลว่าช้างนะครับที่แปลว่าช้างเมืองสุรินทร์เมืองช้างนะครับเขาว่าอย่างนั้น ดูนะครับ ทั้งบนทั้งล่างสวยทีเดียวกลับหัวไม่ได้นะครับช้างหงายหลังแน่นอนเลยอ้าวไม่เชื่อลองให้ดูเนี่ยครับกลับไหม เห็นไหมครับช้างหงายท้องเลย <laughs> กลับไม่ได้ถูกบังคับด้วยรูปลักษณ์ ตรงกลางนี้ เป็นลาย ลักษณะของเป็นลายหนอนก็เรียกที่เรียกว่าตะเกาเพิมแต่ว่ามันเอาหัวชนกันผมเลยเรียกว่าลายมุกกรอยคือมันชนกันหัวชนกัน เรียกว่าลายมุกกรอย มีแค่ผืนเดียว นะครับมีแค่ผืนเดียว หมายเลขอะไร J3463 มัดหัวเชิงแดง เชิงแดงอันนี้หัวผ้าอันนี้เชิงผ้า ไม่มีหน้านาง ไม่มีหน้านาง ราคาเท่าไหร่อันนี้ ราคา 3,500 เนื้อผ้ามีน้ำหนักนะครับผ้ามีน้ำหนักเนื้อแน่น เนื้อแน่นก็ได้มาแล้วไม่รู้ว่าโพสต์ไปหรือยังน่าจะโพสต์ไปครั้งหนึ่งละถ้าจำไม่ผิดนะครับ หลบอยู่ทั้งอีกราวหนึ่งก็เลยไป เดินเดินวันนี้สำรวจผ้าที่จะเอามาทำคลิปก็ไปเจอเข้าไปเจอผ้าเก่าๆที่ผ้าเก่าเก็บ ที่หวงว่าผ้าไหมน้อยอะไรเนี่ยนะครับเอาออกมาดูดิเผื่อใครเอาไปเก็บเอาไปดู อันนี้ก็เช่นกัน ขยายกว้างๆดูสิครับ ลายช้าง แดงเหือกเลยนะครับ <laughs> แดงแน่ๆเลยแดงอมส้มนะครับแดงอมส้มดังนั้นก็ไม่ได้ร้อนแรงอะไรมากมายใครที่ชอบลักษณะนี้ผ้าลักษณะนี้บางคนก็ถือ ไม่ต้องถือหรอกครับเพราะควานยังนั่งอยู่บนคอเลยครับคอช้าง ใส่ได้ครับ แต่ถ้าเป็นรูปธงชาติไม่ได้นะ ถ้าเป็นรูปธงไทยที่เป็นช้างโบราณอ่ะที่เป็นรูปช้างโบราณเลยอันนั้นถือ นะครับแต่อันนี้ไม่เป็นไรนุ่งได้เพราะว่าช่างเขาคงรู้นะขนบธรรมเนียมที่ในการใช้สัญลักษณ์รูปมันมีหมวดรูปสัตว์ นะรูปปราสาทรูปศาลารูปต้นไม้รูปคน อะไรพวกนี้มันจะมีลายประกอบพวกนี้นะครับ ที่เขาทำมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วตอนหลังนี่รู้สึกจะเคยเห็นแวบๆคุณทองแดง เห็นอยู่พักหนึ่งก็หายไป แล้วก็พวกพระบรมรูปอะไรต่างๆ ที่เป็น เอามาทำเป็นผ้าสำหรับไว้ใส่กรอบที่บูชาของลุงชัยใช้อีกอย่างหนึ่งมีทั้งสัญลักษณ์ที่เป็นรูปเลข 9ก็มี ก็เคยโชว์กันไปแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ มีมาอวด ให้ท่านชมเผื่อท่านถูกใจติดต่อเข้ามาได้ครับ จะดึกจะดื่นยังไง คุยเรื่องผ้าไหมคุยได้ ชอบผืนไหน ซื้อโอนเลยอุ้ยนอนหลับสบายเลยครับ ไม่ต้องกังวลว่าลุงชัยจะนอนไม่หลับคนแก่เวลาปลุกกลางดึกแล้ว ถ้าได้ติดต่อการค้าปิดการค้าการขายได้โอนนอนหลับสบายเลยครับ ยิ่งโอนกลางค่ำกลางคืนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปที่ตู้ดิครับ โอนในแอปอะสบายเลย นะโอนได้สบายแล้วลุงชัยส่งตอนไหนล่ะครับ ผมไปส่งตอนเที่ยงคืนไม่ได้ครับเขาปิดต้องไปส่งตอนเช้า ถ้าเป็นวันหยุดราชการต้อง9 โมงไปรษณีย์นะครับ วันธรรมดาก็ ตั้งแต่2 โมงครึ่งเขาเปิดทำการถึงจะส่งได้ ที่ทำไมต้องไปส่งที่ไปรษณีย์เพราะเขามีประกันด้วย ผ้าทุกผืนต้องประกันไปให้ครับ กลัวหายลุงชัยก็กลัวขาดทุน ส่งไปแล้วพัสดุถึงทุกที่ไม่เคยมีปัญหา ฉะนั้นไม่ต้องกังวล ผืนนี้แค่ 3,000 เท่าไหร่นี่ 3,500นะครับ แค่ 3,500 เอง รวมค่าส่งแล้วนะครับ ถูกใจ ติดต่อเข้ามาครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าหรือคลิปหน้าถ้าได้ผ้าสวยๆก็จะมาทำคลิปนำเสนอท่านอีกครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ